บีบเข้าตามร่องนะเราตัดแค่พอดีขนาด รูของที่เราจะ อัดลงไปเนี่ยนะ ถ้ารูใหญ่แล้วก็ตัดใหญ่ถ้ารูเล็กแล้วก็ตัดเล็ก แล้วก็บีบแล้วค่อยไล่ๆรีดมาแบบนี้นะ รีดมาเห็นไหมมันจะเป็นร่องสวยงามอยู่
วันนี้ก็ ไปซื้อเครื่องมืออัดซิลิโคนนะมันไม่เชิงว่าอัดซิลิโคนหรอกก็คือเป็นกระบอกมันจะเป็นปืนลักษณะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเครื่องยิงซิลิโคนนะแต่ว่า มันสามารถบรรจุภัณฑ์พวกไอ เคมีภัณฑ์เข้าไปได้ก็พวกซิลิโคนน้ำหรือว่าพวก ผงยิปซัมที่เราผสมเองหรือว่าเป็นสกิมโป๊แบบนี้นะผมจะมายิงรอยต่อพวกไอ แผ่นผนังนะพวกแผ่นผนังเบาแผ่นผนังฉาบเรียบหรือพวกไอ แผ่นวีว่าบอร์ดพวกนี้นะ ก็ผมเพิ่งเคยใช้เหมือนกันเดี๋ยวลองใช้ดู อาจจะแกว่งๆหน่อยนะเพราะว่า ไม่มี ที่ตั้งกล้อง มันเป็นเครื่องยิงแบบนี้นะ ก็เป็นกระบอก ก็คงใส่ เคมีภัณฑ์เข้าไปพวก ที่เราผสมเองอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น รูปทรง ใส่แล้วก็ตัดแบบนี้ตัดเหมือนเครื่อง อัดซิลิโคนนั่นแหละนะ ของยี่ห้อ Hammer นะ นี่ Hammer โอเคเดี๋ยวลองเล่นกับมันกัน อ๋อหมุนเล่นพักนึงละนะคือมันเป็นแบบกระบอกเหมือนกระบอกสูบเนี่ย หมุนมันเป็นเกลียวตรงนี้หมุนออกนะ หมุนเกลียวกระบอกออกแล้วก็ออกมาเห็นจะเป็น เหมือนลูกสูบเนี่ยนะกระบอกสูบตัวนี้ก็เป็นกระบอกตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวอัด เข้าไปแบบนี้นะ ก็ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวลองใช้ดูก็ได้ส่วนตัวนี้ ตัวปลายตัวนี้ก็ คงใส่แบบนี้แหละ นะใส่นี้ให้มันสนิทแบบนี้ แล้วก็ตัดนะ ตัดช่วงปลายนี้ออก ตัดแค่พอประมาณนะครับที่ว่าเราจะอุดถ้าร่องไม่ใหญ่มากก็ตัดแค่นิดเดียวพอนะแล้วก็หมุนใส่ปลายกระบอกตรงนี้ นะแต่เราต้องเติม พวกไอสารเคมีภัณฑ์ที่เราจะใส่ อัดเข้าไปก่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้แหละ นี่นะก็ เอาเทใส่กระบอก โอ้พอดีกล้องตั้งนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมเทก่อนแล้วกัน พอดีกล้องมัน ไม่มีขาตั้งโอ้เปื้อนเลยเห็นไหม โอเค นี่นะพอปิดฝาแล้วก็ได้ทรงนี้แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะ นี่นะเราก็จะมาลองซีลใช้งานกันเลย
ก็บีบ ดูสิว่าข้างในน่ะ พวกน้ำยาที่เราใส่เติมเข้าไปนะมันก็จะไหลออกมานะอันนี้เป็น ปูนซิลิโคนโป๊ะนะมันบีบเข้าตามร่องนะเราตัดแค่พอดีขนาด รูของที่เราจะ อัดลงไปเนี่ยนะ ถ้ารูใหญ่แล้วก็ตัดใหญ่ถ้ารูเล็กแล้วก็ตัดเล็ก แล้วก็บีบแล้วค่อยไล่ๆรีดมาแบบนี้นะ รีดมาเห็นไหมมันจะเป็นร่องสวยงามอยู่ ก็เหมือนกับซิลิโคนนั่นแหละนะ แต่อันนี้คือเป็นแบบเติมน้ำยาเอา เติมแบบสารที่เราจะทำเอา
นี่นะครับหลังจากที่เราใช้ กระบอกอัดยิงเครื่องพวก น้ำยาหรือพวกซิลิโคนเนี่ยนะคือเราก็มาแช่น้ำไว้นะครับแล้วเราอย่าให้มันแห้งนะ เพราะว่าแห้งแล้วมันจะล้างยาก เราก็มาแช่น้ำไว้แล้วก็เอาแปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยขัดขัดขัดนะเห็นไหมที่แรกมันเปื้อนเยอะเลยนะตาม ตรงนี้พวกกระบอกเนี่ยนี่ขัดออกไปเยอะแล้วมันขัดง่ายอยู่เพราะว่ายังไม่แห้ง เรียกว่าเครื่องอัดน้ำยาซิลิโคนแล้วกันนะแช่ไว้แบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดง่ายๆขึ้น นี่นะก็คือเราก็อัด ยิงซิลิโคนไปแบบนี้แล้วนะก็ตามรอยต่อ ก็ใช้แทนแบบซิลิโคนเลยนะครับ ดีเหมือนซิลิโคนเลยนะ ตามรูตามรอยต่อรูสกรูนี้ ก็เพื่อไม่ให้ มดมันขึ้นหรือไม่ก็ ป้องกันแอร์ไม่ให้แอร์มันไหลลงไปนะไม่ให้อากาศออกนะเพราะว่าติดแอร์ด้วย ก็ใช้งานได้เหมือนซิลิโคนเหมือนกันนะ